พระอาจารย์ก็เลยโอ้โหสงสารมากเลย ก็เลยมาบอกคุณญาติพี่น้องญาติโยมคนไหนมีเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งเราเอาไปบริจาค เขาก็ดีใจเขาก็ ขอบใจนะประเทศลาวเขาเรียกขอบใจนะเขาพูดว่าขอบใจพระอาจารย์สมานหลายๆเด้อ ที่เอากุนเชียง เอาบานเตะ เอาเสื้อผ้า มาให้หมู่ขน้อยก็นายขอบใจพระอาจารย์หลายๆเขาจะพูดอย่างนี้แปลเป็นภาษาบ้านเราเพราะว่า พวกกับผมพวกดิฉันขอบคุณพระอาจารย์มากๆที่เอาเสื้อผ้า ข้าวสารอาหารแห้งสมุดดินสอปากกา ลูกฟุตบอล ลูกตะกร้อ เครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือ แล้วก็มาเยี่ยมมายามอยู่เรื่อยเขาบอก พระอาจารย์ก็ต้องการไปนะแต่ ไปไม่ได้เพราะอะไรลูกเพราะโควิดกำลังระบาด แล้วทีนี้พระอาจารย์มาเห็นพวกเธอนี้พวกเธอเป็นเด็กที่โชคดีมากลูกเราเป็นเด็กที่โชคดีเพราะหนึ่ง เราเกิดมาเพียบพร้อม บางคนพ่อแม่อาจจะไปทำงานที่ไกลอยู่กับคุณปู่คุณย่าอยู่กับปู่ย่าตายาย โชคดีก็คือว่าเรามีโรงเรียนที่จะเรียนหนังสือ พระอาจารย์ก็เอารูปที่พระอาจารย์มาสอนพวกเธอไปให้เขาดู อยู่ประเทศไทยนี่อาจารย์ก็ไปสอนน้องน้อยนักเรียนเลยนี่คือภาพให้นี่โอ้คนดีใจดีดีเห็นน้องน้อยนักเรียนนี่นะเนาะทุกคนเรียนหนังสือ คำแปลก็คือว่าพระอาจารย์อยู่ประเทศไทยเนี่ย ไปสอนนักเรียนนะ บางครั้งก็ให้ทุนการศึกษาบ้าง เด็กคนไหนเรียนดีก็ให้ทุนแล้วก็จัดสนามสอบเขาว่าเขาดีใจด้วย ที่นักเรียนประเทศไทยมีภาคไปสอน พระอาจารย์ไปสอนนักเรียนทุกคนนี่น่ารักเขาว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพวกเธอโชคดีลูกอะไรอะไรก็พร้อมคุณครูก็พร้อม สถานที่ก็พร้อมและที่สำคัญที่คุณครูสอนก็ดีพระอาจารย์สอนก็ดีให้จดให้จำวันนี้ก็เธออาจจะไม่รู้จะจดไปทำไมจำไปทำไม เหมือนคุณธรรม ทำที่ทำให้งานมีสองอย่างขันติความอดทนสุรจักความสงบเสงี่ยมไม่รู้จะจดจำไปทำไมวันนี้อาจจะคิดอย่างนี้ลูกแต่วันหน้ามันจะมีความหมาย อย่างเช่นพระอาจารย์ทำไมให้พวกเธอสอบ เพราะเขาจะมีถามว่า เวลาไปสมัครงานจบชั้นไหนมา ตรีโทเอกปริญญาตรีโทเอกม.6 ม.7อะไรว่าไป แล้ววุฒิทางธรรมมีไหมพวกเธอจะได้เกียรติไหมลูกมี จบนักธรรมธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกพวกเธอก็ว่าไปได้ นี่แหละสิ่งที่พระอาจารย์ปรารถนาที่ได้มาสอนพวกเธออย่างนี้เพราะอะไรเพราะต้องการให้พวกเธอมีความรู้มีความเข้าใจ มีหลักศาสนาที่มากขึ้นเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่ชุมชน และสุดท้ายคนที่เจริญคือใครลูกคือพวกเราเอง นี่แหละที่พระอาจารย์ได้มาทุกวันนี้อ่ะมีใครสงสัยจะถามพระอาจารย์มีไหม อันนี้พระอาจารย์ใส่ผิดยี่ห้อเลยนะเนี่ยมียี่ห้อมมลล้านนาว่าจะหมดอายุก็ปี69แล้วจะได้มาเจอพวกเธออีกหลายรุ่นอยู่เนี้ยปี69เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเธอไม่มีอะไรจะถามพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา ลองนั่งตัวตรงดูสิ ตัวตรง เราจะได้จากกันไปนะอาทิตย์หน้าถ้าพระอาจารย์ไม่ติดธุระ ถ้าบ้านเมืองมันสงบเขาไม่เคอร์ฟิวเขาไม่ปิดโรงเรียน พระอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้พวกเธอประจำเมื่อกี้พระอาจารย์ก็คุยกับคุณครูมงคลแล้ว ให้คุณครูส่งรายชื่อนักเรียนที่ยังสอบไม่ผ่าน ให้พระอาจารย์จะเอาเข้ารับทำเนียบเพื่อสอบ นั่งตัวตรงหงายฝ่ามือ หงายฝ่ามือไว้บนเข่า ทำใจให้สบาย ว่าตามพระอาจารย์นิดหนึ่งเนาะ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เรียนรู้ วิชา พระพุทธศาสนา มาเป็นเวลา อันสมควรแล้ว จึงขอขอบคุณ สถานที่ ครูอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์ ผู้ให้ความรู้ ความสามารถต่างๆขอให้ท่านเหล่านั้น เป็นสุขเป็นสุข ข้าพเจ้า จะนำความรู้ ความสามารถเหล่านี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเอง และบุคคลอื่น ซึ่งจะเป็นผลดี ต่อชุมชน ประเทศชาติ สืบไป